โอโนดโรโยสหเต ชิคัจฉัง ดันโตตปัสสิงมิตะปานะโภชโน อาหาระเหตุ นะกโรติปาปัง ตังเวนะรังสมณมาหุ โลเก คนใด มีท้องพร่อง ย่อมทนความหิวได้ ผู้ฝึกตน มีความเพียร กินดื่มพอประมาณ ไม่ทำบาปเพราะอาหาร ท่านเรียกคนนั้นแลว่าสมณะในโลก ดังนี้ ก็เจริญสุขเจริญธรรมพุทธบริษัทท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านคุณโยม รัตติการยามค่ำคืนนี้ก็ มาพบกับท่านทั้งหลายตามปกติเช่นเคย วันนี้ ท้องฟ้าดู เรียบง่ายดีคุณโยม ลมไม่พัด แดดไม่ร้อน อยู่มันนิ่งๆนี่แหละ ดูข่าว ของบ้านของเมือง เห็นบอกว่าแต่แถวเขตบางกรวยใช่ไหม น้ำท่วมคุณโยมโอ้กรุงเทพนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดา ท่วมได้ทุกฤดูกาล ฤดูแล้งหน้าแล้ง <laughs> ปีนี้ กลายเป็นน้ำท่วมกรุงเทพซะแล้ว <coughs> เหตุการณ์บ้านเมืองเรื่องศาสนาก็กำลังร้อนระอุเนาะ กำลังขุดคุย เรื่องราวของพระบ้าง จะตามมาด้วยบัตรอื่นๆแล้วก็มีคณะอะไรล่ะแม่ชีพันล้านมาอีกแล้วคุณโยม <laughs> ใครได้ดูข่าวบ้าง อาตมาเข้าไปอ่านแวบๆก่อนเข้ารายการก็บอก คณะแก๊งแม่ชีพันล้าน แต่งตัวเป็น ใส่วิกผมปลอมไปเที่ยว คลับเที่ยวบาร์ไปเต้นอะไรของเขาไม่รู้ ก็เห็นแต่แม่ชีเขามาแก้ข่าวเขาบอกว่า ภาพเหล่านั้นเป็นภาพคลิปวิดีโอภาพคลิปสมัยตั้งแต่เป็นฆราวาส ไม่ใช่ช่วงที่มาบวชเป็นแม่ชีแล้ว มีเงินมีทองแล้วปลอมตรงปลอมตัวไปบวชโอ้ อาตมาบวชมานานขนาดนี้คุณโยม อาตมาก็ เพิ่งจะเห็นนี่แหละ ว่ามีคณะแม่ชีถ้าเขามีเงินกันเป็นพันล้านเนี่ยคุณโยม ซึ่งมันก็เป็น เรื่องที่น่าคิดพอสมควร คุณสุริยันจันทคามนี่คุณเป็นลูกเต้าเหล่ากอของใครเนี่ย อาตมาถามคุณจริงๆคุณเป็นมนุษย์เป็นคนเป็นผู้มีจิตใจดีงามเป็นผู้ประเสริฐบ้างหรือเปล่าเนี่ย หรือโคตรเหง้าสักราชคุณมันเลวทรามซะจนมันแยกแยะไม่ออกว่าเป็นพระเป็นเจ้า คุณมีอะไรกับอาตมาภาพมากมายนี่นะ เข้ามาก็มาคอมเมนต์คำหยาบๆคายๆสันดานคุณเป็นยังไง คุณโยมเนี่ยจำชื่อนี้ไว้นะสุริยันจันทคาม คนชื่อนี้อยู่ที่จังหวัดไหนลองเข้าไปดูซิใครที่ดู YouTube เนี่ย มันชาติชั่วจริงๆเลยเนี่ย มันคอมเมนต์ด่าพระด่าเจ้าแม้กระทั่งเวลาพระทำวัตรสวดมนต์มันก็เข้ามาด่าคุณโยม โอ้ไม่เหลือเชื่อเลยวะ พระทำวัตรสวดมนต์มันก็เข้ามาด่า แล้วมันใช้คำพูดที่ เลวระยำต่ำทรามมาก เหมือนกับโคตรพ่อโคตรแม่มันไม่เคยสั่งสอน มันใช้คำพูดที่เลวทรามมากๆแบบไม่มีวัฒนธรรมเลย เนี่ยชื่อสุริยันจันทคามเนี่ย ใครเล่น YouTube ไปดูโปรไฟล์มันหน่อยสิ ว่ามันเป็นชาวพุทธหรือมันเป็นชาวนอกศาสนาหรือมันเป็นชาวศาสนาใด เบบี้เด็กดื้อไม่ยอมโตอาจารย์คิดเห็นอย่างไรกับวัดไร่ขิงเขาไม่มีความคิดหรอก ไปคิดทำไมคนทั้งบ้านทั้งเมืองเขาก็ดูข่าวเขาก็คิดกันเองจะไปคิดแทนชาวบ้านเขาทำไม คนเลวมันก็คือคนเลวจะไปคิดว่ายังไงจะไปคิดว่ามันเป็นคนดีเหรอ <laughs> เรื่องอย่างนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องเราก็อายุอานามโตกันจนปูนนี้แล้วจำเป็นจะต้องให้คนอื่นเขาคิดแทนเราทำไมล่ะ คุณโยมเบบี้ เพราะฉะนั้นคุณก็คิดเอาเองจะไปถามความคิดเห็นคนอื่นเขาทำไมใครก็จะคิดอะไร ใครเขาจะชั่วจะเลวยังไงก็ปล่อยให้เขาชั่วไป ไอ้เราเองเลยก็อย่าไปชั่วตามเขาก็แล้วกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาคิดยังไงเขาถึงจับเข้าคุกนะก็จบแค่นั้นแหละคุณโยม ไปดูไอ้ สุริยันจันทคามนี่ดูสิ มันโคตรเหง้าสักราชมันเป็นชาวพุทธหรือเปล่ามันถึงเป็นคนจันไรชาติขนาดนี้คุณโยม มันเข้ามาด่าพระอย่างเดียวเลยนะ จริงๆอาตมาก็ว่าจะอดทนกับมันมามาก แต่ทีนี้พอมันโผล่มาแต่ละทีมันก็มาเป็นอย่างนี้นะคุณโยมเอ็น user เอ็นนาจาอาจาจาเนี่ยลองเข้าไปดูสิ ไอ้สุริยันจันทคามเนี่ย โคตรพ่อโคตรแม่มันชาวพุทธหรือเปล่ามันอบรมสั่งสอนลูกมันยังไงมันถึง ผลิตลูกออกมาได้กาลกินีมากขนาดอย่างเนี้ย โอ้มันรบกวนพระแม้กระทั่งเราพาลูกเณรทำวัดสวดมนต์มันมาด่า เณรเป็นเด็กเยาวชนซะด้วยนะเราพาทำวัดสวดมนต์มันมาด่าแบบไม่ โอ้โหนี่มันคนมันรุกรานคนสิทธิเสรีภาพเนี่ย อยากจะคอมเมนต์คำเนี่ยแจ้ง DSI เนี่ยมันตรวจสอบมันหน่อยไอ้เนี่ย โอ้คนจันไรมันจันไรชาติจริงๆว่ะ <coughs> คุณอยากจะนอนก็ไปนอนคุณเอก เห็นพระกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินไอ้พวกไม่เคยฟังเทศเนี่ย ถ้าไม่อยากจะฟังพระพูดก็โน้นไปดูหมอลำไปดู เขาไลฟ์สดค้าขายไลฟ์สดด่าการบ้านการเมือง คนอื่นเขาจะฟังเทศฟังธรรมรายการธรรมะนี่ปีกว่า2 ปีเขาจะ3 ปีนี้แล้ว เขามีเวลาการออกอากาศไลฟ์สดให้คนที่เขาเป็น FC ฟังกันอยู่ทั่วโลกทั่วประเทศเนี่ย คุณไม่เคยโผล่เข้ามาก็ไม่มีมารยาทไปไล่พระเจ้าไปหลับไปนอน พระเราอายุแก่จนปูนนี้คนเห็นพระกินแต่ก็นอน เดี๋ยวก็ด่าพระว่าไม่สอนชาวบ้าน <laughs> ฟังก็เงียบหุบปากซะ stop your mouth ไหนๆอยากจะฟังเนี่ยอะไรจะสอนให้คุณฟัง เมื่อคืนก่อนคุณโยมเมื่อคืนไม่ใช่คืนก่อนแล้วเมื่อคืนเนี่ย อาตมาว่าจะเอาคำแปลของกรณียเมตตสูตรมาแปลให้คุณโยมฟัง กรณีที่พระท่านไปอยู่ในป่าแล้วก็เอาบทสวดมนต์ที่ พูดง่ายๆคือมันดีมีประโยชน์ต่อการไป ภาวนาอยู่ในป่านะ ก็พอดีเมื่อวานพวกเราถามปัญหากันเยอะ ตอบปัญหาเงยหน้าขึ้นดูนาฬิกาเอาผ่านไป2 ชั่วโมงเกือบ3 ชั่วโมงแล้ว มันก็เลยไม่มี ข้อมูลอันใดเอามาตอบให้คุณโยม เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะเอาคำแปล ในทางศาสนา โดยเฉพาะบทกรณียเมตตาสูตร และบทกรณียเมตตาสูตรเนี่ยเวลาพระสงฆ์ท่าน ไปสาธยายมนต์ในบ้านพูดง่ายๆคืองานมงคลนะ ท่านจะไม่สวดเต็มคุณโยมก็จะสวดตัดเอาเฉพาะเมตตัญจะสัพพโลกัสมิง มานาสัมภาวะเยอปริมาณัง อุทธังอโถจติริยันจะอสัมปตังอเวรังอสัปปตัง ท่านจะเอาเฉพาะตรงนี้ แต่ถ้าพระท่านสวดมนต์อยู่ในวัดเจริญพุทธมนต์อยู่ในวัดท่านจะสวดเต็ม เพราะบทสวดดีโดยเฉพาะพระเณรที่ บวชมาใหม่ๆครูบาอาจารย์ท่านจะนิยม แนะนำให้สวดบทนี้ท่านบอกว่าสวดแล้วก็จะนอนหลับฝันดี อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น แรงจูงใจให้พระที่บวชใหม่เนี่ย ก็เรียกว่ามี ฉันทะในการสวดมนต์ เพราะบทกรณียเมตตาสูตรนี่เป็นบทที่สวดยากคุณโยม ตัวบาลีมันค่อนข้างจะซ้ำซากซ้ำๆแต่มันไม่ซ้ำคำ สำนวนใกล้เคียงกันคำใกล้เคียงกันแต่คำมันไม่ซ้ำกัน แล้วมันก็ ค่อนข้างจะยาวด้วยคุณโยม มันก็ค่อนข้างจะยาว ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ ผู้ที่บวชมาในพระพุทธศาสนา ที่มีความ ตั้งใจอยากจะศึกษาเล่าเรียนและเรียนรู้ ก็ เป็นสิ่งที่ กุศลธรรมากุศลธรรมาอักยากตาธรรมา อนิจจาวตสังขาราสุริยันจันทคามอุปวายธรรมิโน อุปชิตวานิรุชชันติเตสังวูปัสโมสุโข อาตมาชักอนิจจาบังสกุล <laughs> ให้ไอ้นี่แล้วล่ะเนี่ย คนลูกหลานจันไรคุณโยม ไม่รู้ว่ามันพ่อแม่มันผลิตลูกมันมายังไง มันถึงมีสันดานเลวทรามขนาดป่านนี้ <laughs> เหลือร้าย <laughs> มันไม่ได้มีอะไรเลยนะมันเข้ามามันมาก่อกวนมันกินคำหยาบๆคลายๆมันทำให้คนที่ฟังธรรมะมันไปอ่านเจอคอมเมนต์แล้วมันเสียอารมณ์ ทำให้จิตใจไม่ปกติกับการบรรยายธรรมคุณโยม <coughs> ไปดูโปรไฟล์มันแล้วก็ไม่น่าจะเป็นคนพุทธ น่าจะเป็นคนนอกศาสนา เพราะนามสกุลตัวนี้นี่นามสกุลของ เดียรถี ศาสนาอื่นคุณโยมอาตมาไปดูแล้วล่ะ ที่จริงก็ไม่อยากจะไปมีศัตรูคู่อริกับใครหรอกแต่ทีเนี้ยเราตั้งใจจะมายายธรรมะมันก็มาก่อมากวน ที่ TikTok ใครอีกจะได้ชักบังสกุลให้ทีเดียว จะสวดกุศลาให้ด้วยเสร็จสับ เอาชื่อวันเดือนปีเกิดเอามาที่จะสวดให้ <laughs> เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับพระเขมรสวยเดี๋ยวก็ ปล่อยคุณใสเข้า วงตระกูลฉิบหายซะเลย <laughs> คุณโยมขู่มันซะเลยดีไหมแม่ ไม่รู้ว่ามานั่งฟังพระสวยเขมรบรรยายธรรมะซะแล้ว ท่านอาจารย์พระครูวินิตธรรมานุกูลกราบนมัสการครับผม ถ้าผมก็สวดได้แสดงว่าคุณก็เคยบวชถ้าคนเคยบวชแบบนี้คุณก็อย่าจันไรแบบนี้ อย่าแสดงสันดานแบบนี้มันเสียภาพพจน์ของคนที่เคยบวช เพราะคนเคยบวชเนี่ยคำพูดคำจากับพระกับเจ้าแบบนี้มันเสียสถาบัน ว่าคุณเคยบวชและสึกไปมันเปลืองข้าวสุกเปล่าๆ มันประจานคุณ มันไม่สมฐานะของคนเคยบวช เคยบวชแล้วมาเกะกะละลานพระแบบนี้เหรออุปชาอาจารย์ที่ไหนก็สอนคุณแบบนั้นล่ะ ฮะ ผมก็สวดได้แค่นี้ก็แสดงว่าคุณเคยบวชอะสิ ถ้าคุณเคยบวชคุณใช้ศัพท์ภาษาแบบนี้ทักทายพระหรือไง น้องนีโน่หลวงปู่ครับผมเคยบวชชายไทยเราถ้าเป็นชาวพุทธเคยบวช เกิน 80% เท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นเวลาบวชสึกไปแล้วก็ให้มันเป็นศิษย์มีครูหน่อย อย่าเป็นประเภทถอดผ้าเหลืองแล้วก็ โอ้ไม่ได้เรื่องได้ราวกัน อ้าวคุณรุ้งไพรงามนมัสการข้าหลวงพ่อเอาสาธุคุณโยมรุ้งไพรงาม คุณโยมอ้อบอกให้ไปผุดไปเกิดได้ไปผุดไปเกิดมันเป็นได้ไปผุดไปเกิดก็ดี เกิดแต่มันอยู่กับที่นี่สิมันแย่เข้าไปใหญ่เลย <laughs> คุณโยม บาปกรรมแท้ คุณโยมอ้อ คุณโยมเอ็น คุณโยมยูเซอร์เอ็นจา อาจารย์คิดอย่างไรกับวัดไร่ขิงอันนี้ก็ตอบไปแล้วนะคือ กรณีที่มันวัดบางวัดหรือมีเรื่องบางเรื่องของพระสงฆ์องค์สามเณรตลอดจนถึงใครก็แล้วแต่เถอะคุณโยม ที่อยู่ในวงการพระพุทธศาสนาที่มันเป็นเรื่องอื้อฉาวแล้วมันเกิดคดีความเกิดขึ้นมา ซึ่งมันอยู่ใน ระหว่างที่ DSI หรือตลอดจนถึงเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาดำเนินคดี และที่สำคัญที่สุดพวกเราก็ดูข่าวอ่านข่าวก็รู้กันอยู่ที่ทั่วไปแล้วเนี่ย ก็อย่ามาถามพระต่อเลยว่าพระท่านคิดยังไงอะนะ คือพวกเราเองเราก็โตๆกันขนาดนี้แล้วก็คิดกันเอาเองเถอะว่าคิดกันยังไง ดีก็ไม่ดีมันก็ไม่ดีนั่นแหละถ้าอาตมาพูดมันก็กลายเป็นไปว่าเขามันไม่เหมาะไม่งาม เพราะนั้นก็ สังคมและข่าวสารที่พวกเราเสพมันประจักษ์แจ้งแก่ใจของพวกเราทุกคนอยู่แล้วล่ะ เนาะ อย่างน้อยๆก็ให้รู้เพียงแค่ว่า ผู้ชายคนหนึ่งที่บวชมาในพระพุทธศาสนาแล้วมีโอกาสได้เป็นพระราชาคณะผู้ใหญ่ และมีบุญวาสนาได้เป็นเจ้าคณะภาคได้เป็นเจ้าคณะ และมีเงินมีทองมากมายเสร็จแล้วเอาสิ่งที่เขาถวายมาด้วยศรัทธาไปใช้ไม่เกิดประโยชน์ บ่อนทำลายทางศาสนาและเป็นการปรนเปรอ สร้างกิเลส ให้เกิดความมัวหมองแก่พระศาสนาให้เรารู้เพียงแค่นี้ก็พอโยม ไม่ต้องไปว่าเขาเยอะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นมีบาปติดปากเราอีก <laughs> สิ่งไหนไม่ดีเราก็จะไปพูดถึงมันบ่อย เอาสิ่งที่ดีๆกันเนาะ นี่แหละคุณโยมเบบี้ คุณโยม VPU ทักทาย คุณโยม N ข้อความของคุณก็ไม่ปรากฏหรอกถ้าคุณไปต่อว่าต่อขานไอ้เจ้านั่นแรงมันจะไม่ ส่งข้อความมาปรากฏ เพราะฉะนั้นก็เรื่องอะไรของใครก็ไม่ต้องไปนั่นใครเขาคุณโยม อันนี้ก็เจ้าหนึ่งในเจ้าสุรวิทย์เนี่ย ภูมิจังหันชริตเนี่ยตัวนี้ก็จำได้เนี่ย พอไอ้นู่นโดนบล็อกไอ้นี่เข้ามาแทนมันเป็นแก๊งเดียวกันคุณโยม มีอยู่สองตัวนี่แหละ <laughs> ไอ้เจ้าสุริยันกับไอ้เจ้าสุรวิทย์เนี่ยน่าจะเป็นพี่กับน้อง เพราะนามสกุลสุริยันกับชื่อสุริยันกับสุรวิทย์ น่าจะเป็นพี่กับน้องเนี่ย อ้าว คุณโยมใบโยธา น้อมกราบสาธุ ไม่ว่าข้างเขา เดี๋ยวเขาตกนรกเร็วๆ นี้แหละ พระอาจารย์ ใช่ <laughs> ไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์เขาหรอก องค์สมเด็จพระเจ้าจักรพรรดิราชอนันทราชา เจ้าจักรพรรดิราชอนันทราชา ใครคือเรา ไม่รู้สิ ว่าใครคือเรา เหมือนกับจะถามคืนเหมือนกันว่า แล้วเราคือใคร ลองตอบดูสิ <laughs> องค์สมเด็จพระเจ้าจักรพรรดิราชอนันทราชาถามมาว่าใครคือเรา อาตมาก็จะปฏิปุจฉาคืนว่า แล้วเราคือใคร ลองตอบดูสิ ถ้าตอบคืนตัวนี้ได้ อาตมาก็จะตอบคืนตัวที่ถามว่าเราคือใครหรือใครคือเราได้นั่นแหละ เป็นนักบวชนักพรต เคยบวช เคยเรียนมา เวลาสึกขาลาเพศไปเนี่ย ก็ไปเป็นตัวอย่างให้ดีแก่สังคม การพูดการจากับพระสงฆ์องค์เจ้า เผื่อเขาจะได้จดได้จำว่า ผู้บวชมาแล้ว